สวัสดีมริเบลเป็นไงบ้างอะเธอก็ดีเป็นไงบ้างอ่ะฉันดีฉันก็คิดว่านะเป็นอาการป่วที่สาหัสอยู่แต่เราก็ยังอยู่แล้วไม่เสียใจเหรอเสียใจเรื่องอะไรรวมกลุ่มของคนเพียรเนี่ยถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่ไร้ค่าในโลกใบนี้ชีวิตคงอยู่อย่างหวาดกลัวไม่มีใครที่จะสนใจก็นะชีวิตมันไม่ได้สวยงามนะเธอ ไม่ไม่แต่น่ามาก็นานมาแล้วแน่นอนแล้วคุณล่ะฉันยนว่าคุณไปเจอยายแมรี่มาใช่แล้วทำให้มันจบลงแบบแบบไหนมันนานมาแล้วเป็นอะไรขึ้นฉันคงรักเตอคงขฉันไม่มากพอคิดว่านะ หรือไม่ฉันก็ไม่เปลี่ยนก็นะเธออยู่นพวกนอกกฎหมายต้องหลายปีแน่นอนว่าเธอเป็นคนโง่ในหนังสือเนี่ยชีวิตช่างแสนง่ายดายเลยแต่ในโลกจริงๆฉันกลับไม่รู้อะไรเลยคุณมอร์แกนคุณมอร์แกนเรามีปัญหาแล้วปัญหาใหญ่เลยเรื่องทิวลี่ มีคนเอาเธอไปพวกพวกยันบาทอสโอแมนบาทอสไม่รู้มันทำอะไรที่นี่แต่บอกได้ว่าพวกมันตรองนี้ไปตายไงแน่นอนเราต้องหาปืนเพิ่มไหมเราจะไปไหนันบอกว่าระหว่างทางแห้รีบไปกันอ้าวยูรี่ดนเอาล่ะไปที่รถเดี๋ยวนี้เลย เธออยู่ที่รถเหรอไม่ไปอยู่ที่เรดดี้เฮาส์ตอนตะวันตกถึงที่นั่นไปที่เรดดี้เฮาส์ตอนแรกที่เรามาถึงนี่เราอยู่ใกล้เซฟเฮาส์แก๊งเก่าที่เธออยู่ด้วยมันบังงานเป็นบางครั้งแล้วคุณบอกดันหรือยังไม่น้ำเสียงเธอดูไม่กังวลฉันเลยคิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรจบจนตอนนี้โอ้ใช่พวกมันต้องการอะไรจากเธอคิดว่าเป็นพวกโรมแมนคนหนึ่งที่หัดเธอในวันท้ย ใช่พวกมันต้องตามเรามาที่นี่แน่คุณรู้คุณไม่รู้หรอว่าคือฆ่าพวกมันคนหนึ่งมีบทต้องทำแต่ชัดเจนว่าพวกนั้นไม่เข้าใจทิวลียเหรอใช่แม่หนูทิวลี่ไม่ใช่สาวซื่อบริสุทธิ์อย่างที่คุณคิดหรอกนะแต่ก็อย่างที่บอกคือแค่ป้องกันตัวเองเพื่อหนีมันกับพวกหลังจากนั้นฉันหวังว่าเราจะไปถึงทันเวลา มันไม่ไกลมากเพรานั้นแต่ต้องเธอไม่แต่ปลายเส้นผมต้องเึืนเธอฉันจะกระชับพวกสารเ็วนั่นชัดเลยเพราะคุณเป็นห่วงคุณกริมชอแต่ต้องเป็นห่วงเธออยู่แล้วบางทีต้องพึ่งคนที่ไว้ใจมากกว่าคนอื่นโดยเฉพาะคุณอย่างยิ่งเยี่ยมขอบคุณตาบานได้ว่าโอ้โดนจับยังก่า เด็กนั้นหายนั้นบ้างไหมแคเรนตั้งแต่เลยงแจ็คจนนะอาจจะเป็นอีกปัญหาหนึ่งก่อนนะเขาง,งูมากกว่าที่คิดแต่ก็นึกไม่ออกเลยว่าเขาทำอะไรของเขามาต้องนานจนป่านนี้อะอุ้เลยเลยเยเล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 โอเคบอกฉันด้วย อะไรของทางวะไม่อะไรของผมนกว่าไม่ใช่ของทางาป่าแล้วประเด็นคือมาแบบรถแบบรถ,แบบรถลากมาเลยนะไ้ยรถแบบว่าเกวียนมาเลยอนะโอเค hey, hey. ผมว่านั่นกาดนะแล้วจาัดก,การเขาเอง Okay. คคริมชอว์ยูรี่เอต้องการอะไรต้องความคารบแล้วหลงทางอยากได้คนช่วยครับจากที่นี่ซะว่าดูคนคนจ,จิตใจดีนะเพราะว่าเราเพิ่งถูกคนแล้วพระบรุษต้องคนมีน้ำใจไม่มาจากนี่ซะเอาคุณเอาแต่พูดแบบนั้นทังที่คุณ ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นมันบอกว่าสายหัวเชีย่ยมันจะรับไว้เชีย่ยแม่งมีแทงแล้ว,ลวมีแมวอันเบลเลอร์เลยโอเคอ่เอะเดือ

ตัดเชือกปลอดภัยแล้วคุณจิลล่เอาล่ะเราเดินแบบที่นี่กันฉันนึกภาพพวกมันจะฉันไม่สำคัญว่าคิดยังไงปลอดภัยแล้วเอาล่ะเบนจ์ขอบคุณพวกคุณทั้งคู่เกิดอะไรขึ้นเป็นเพราะโโทนี่จำได้มันอยู่ที่ไหนเอาเวลาสัตว์หรืออะไรสักอย่างพวกมันมีห้าคนคิดว่านะเอาล่ะเราไปฆ่าพวกมันที่นั่น เบลลี่หยิบปืนนั่นมาเข้ามาฆ่ามันได้หมดมมนต้องห่วนดิสก,การมันได้สบายเอาละโดนโดนกูไปไหนดิสาราเร็ว ใกล้ขานนีน้มีไม่โดนอ้าสิเงครับโอเคตต่ต ยังไม่รู้มันคืออะไรงไรงใจเย็นดิป้าโอ้โอเจอแล้ I think that last one's the best. for now. We'll take him back to Tilly. Stay away from me. Don't kill me. I want Tilly to have <laughs> the last word on this bastard. <laughs> you don't know who you're dealing with. I promise you don't That's it. Now make sure you tie up real good.

y ไปดูเธอ o ิว่าเธอปลอดภัยโอเคบรรทุกแอป <c oughs> นึกถึงออกไหมว่าพาตัวเองมาเจอกับอะไรพาแอนโทนีโฟแมนขอขอบคุณที่นำตัวนะแอนโทนี โฟแมนรอเรือไหมไม่อยากให้สับเปลือกเขียนได้ถูกนะตลกมากไอ้สารเลวไออยู่กับพวกไหนวะธ่บอกนายเหรอธอไม่บอกอะไรสักอย่างเรื่องนี้ละฉันจะตายอยู่แล้วรู้สึกไม่ดีเวลาแกถูกมัดสินะหรอฆ่าญาติของฉันโอ้ไม่ต้องห่วงแ่ได้ตามไปเจอในไม่ช้าเนี่ เธอทำอะไรฉันเธอมันจำลวงหลอกลวงน่าจะยิงนำตัวแสบนั่นตั้งแต่เมื่อวานที่บอกไว้ปากแค่สะแอนโทนี่ฉันได้ยินมามาพอแล้วเสกสวะเฮ้ โอปาอ้าวเอาละคนนี้ของเธอเดินมาตรงนี้อยากดูไอปีศาจนี้ให้เต็มตา ต้องมีชีวิตอยู่สินะคิดว่านะเก็นผู้หญิงนั่นอย่าได้ยุ่งกับเธอเธอขาใหญ่ของฉันแกสมควรแล้วแอนโทนีโฟเมนฉันไม่แคร์เธอเป็นของฉันไม่ใช่ของแกดูไหมเอาพูดเสมอว่าการแก้แค้เป็นเกมของคนโง่เอาละ อยากให้คนของแกตายกันหมดหรือไงเธอมีคนของเธอพวกเราเป็นครอบครัวทุลิขโอเแมนของแกไม่ใช่ครอบครัวที่ฉันอยากได้ถ้ามันอาเธอเธอต้องการไหมฉันต้องการให้มันออกไปบอกญาติของมันที่เหลือว่าไอ้พวกตัวตลกที่อยู่กับเขาอย่ามายุ่งกับฉันเอาล่ะนายทำได้ไหมไอ้ตัวนี้หรือฉันควรไปปาดคอให้ มันจะไม่ยุ่งกับเธออดีตมันจบแล้วอดีตไม่มีวันจบแล้วแต่หนายอ่าเธอเป็นฉันจะปาดคอหอยมันเอาละนายเอาละเปลี่ยนที่นี่ซะ